มาแล้วครับ Royal Enfield Bear หกห้าศูนย์ รถมอเตอร์ไซค์สไตล์ Scrambler พื้นฐานเดียวกันกับ Interceptor หกห้าศูนย์ แต่มีการปรับอุปกรณ์หลายจุดเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมีการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมมากกว่าเดิม อุปกรณ์ตัวรถจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี รอบคันมาพร้อมกับโช้คอัพแบบหัวกลับสไตล์รถสปอร์ต ส่วนตัวล้อหน้าเป็นล้อซี่ลวดขนาด สิบเก้า นิ้วมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกและเขาเป็นดิสเบรกเดียว ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่มาพร้อมกับล้อซี่ลวดขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนท่อไอเสียเป็นท่อออกข้างเดียวไม่เหมือนกับตัว Interceptor ที่เป็นท่อคู่ ส่วนระบบเบรกเป็นดิสเบรกเดี่ยวมาพร้อมกับ เอ บี เอส เช่นกัน ตัวหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที แบบนี้บอกข้อมูลการขับขี่ครบครัน รองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนด้วย มาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องการได้เลย ตัวเครื่องยนต์เนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี พื้นฐานเดียวกันกับ Interceptor หกห้าศูนย์ แต่มีการปรับเพิ่มในส่วนของแรงบิดให้ติดมือมากยิ่งขึ้น โดยบวกแรงบิดเข้ามาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ กับราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น กับราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ใน Royal Enfield Bear หกห้าศูนย์ รถมอเตอร์ไซค์ Scrambler แต่คันนี้ไม่ใช่รถเดิมนะ มีการตกแต่งอุปกรณ์มาแล้ว รถเดิมๆเป็นยังไงไปดูได้ในเว็บเรา